สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องนะครับ FC ช่องลูกข้าวเหนียวเสี่ยวอีสานทุกท่านครับพี่น้องทักทาย FC ทุกท่านวันนี้บาวาที่พาพี่น้อง FC ทุกท่าน มาเบิงของดีงัวงามนะครับคอกหนองจิงนะครับมาโนดฟาร์มไผมักไซส์ใหญ่บิ๊กบิ๊กเลยครับพี่น้องวันนี้นะครับบ่ผิดหวังแน่นอนครับพี่น้องนะครับไผชมใน EP นี้ก็ไผหางัวงามเบิงงัวงามนี่ EP นี้บ่ผิดหวังแน่นอน หรือไผหาสาวน้อย F2 ครับพี่น้องรุ่นสีแดงเข้มๆเลยพี่น้องนะครับผมวันนี้มีให้ชมเดี๋ยวมื้อนี้พูดคุยจากค่ายกับน้องเจ๋งเพิ่นจังน้อยนะครับผมสวัสดีครับ
สวัสดีครับมาโนดฟาร์มนะครับกับสวัสดี FC นะครับช่องลูกข้าวเหนียวเสี่ยวอีสานแล้วก็ FC มาโนดฟาร์มนะครับผมมาโนดฟาร์มนะครับพิกัดนะครับอยู่บ้านสาบัวนะครับตำบลกำมะลาไสยอำเภอกำมะลาไสยจังหวัดกาฬสินธุ์นะครับเบอร์โทรนะครับ0955485871นะครับเบอร์ไลน์กับเบอร์นี้เพิ่มตรงเบอร์โทรนะครับผม Facebook มาโนดฟาร์มนะครับบามันนะครับเป็นภาษาไทยนะครับผมฝากกดติดตามไว้นะครับงัวเข้างัวออกจะอัปเดตให้เบิ่งตลอดนะครับผมมื้อนี้สิมีสาวน้อย F2 แล้วก็สาวไก่ผสมแล้วก็แม่ท้องบิ๊กบิ๊กหนาหนาสามแม่เน้นๆเลยครับผม
ครับผม
ราคาก็ตามความงามสายพัฒนาเขานะครับเขาสิเปรียบเทียบใส่งัวตลาดงัวเนื้อบ่ได้นะเขาก็ตามความงามของเขานั่นแหละนะครับสายงัวงามเขาหูดีนะครับผม
ครับผม นะครับผม
อันนี้เป็นชุดไม้ทั้งเบิดนะครับ
นี่ครับผมเด็ดๆเลยนะครับมื้อนี้นะครับเบิ้งแม่เรียกก็เด็ดแล้วครับพี่น้องเดี๋ยวไปเบิ้งสาวหน่อยก่อนครับพี่น้องนะครับเก่งมาเบิ้งสาวหน่อยไผมักใส่ใหญ่ๆเบิ้งจะจบคลิปนะครับพี่น้องมื้อนี้
ครับ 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 เอาไว้ที่เด็ดเลยครับ
เดี๋ยวพามาเบิ้งแน่นอนครับพี่น้องที่เด็ดที่มาโนดฟาร์มเบิ้งครับเบิ้งแต่แม่ที่เรียกนี่ก็สุดยอดครับพี่น้อง
ครับ หนา
อันนี้ลูกผสมนะครับลูกผสมไม่ได้ตี
ครับ
F นะครับผมขันเบิ้งสายตาขันเป็นพี่น้องเอาไปจดก็เริ่ม
ครับ
F1 เลยครับพี่น้องเริ่ม F1 เลยครับพี่น้องทั้งคู่เลย
มีใบมีหลอดให้เบิดแล้วครับ
นะครับ มีใบมีหลอดครบนะครับเดี๋ยวเบิ้งแน่นอนครับพี่น้องเดี๋ยวไปเบิ้งสาวหน่อยสักก่อนนะครับก่อนที่มาเบิ้งคู่นี่พี่น้องเบิ้งไว้นะพี่น้องโคตรแล้วโคตรแล้วครับพี่น้อง
ครับ เน้นโซนหนาคอกเลยครับนี่
เอาอย่าผ่านชม EP นี้กดไลค์กดแชร์ให้พวกน้อยด้วยครับพี่น้องไปเบิ้งสาวหน่อยกันครับผม
ครับ
เอาครับผมมาเบิ้งสาวหน่อยก่อนครับพี่น้องนะครับตัวแรกนะครับผม
ครับ
มาดูสาวน้อยสีเข้มๆพี่น้อง เอาตัวนี้เด่นเลยครับพี่น้องเห็นปุ๊บนี่พี่น้องเห็นเรื่องเม็ดสีมากก่อนเลยนะครับผมเม็ดสีความยาวนะครับผมตัวนี้นะครับเห็นเลข2อยู่ขาหนาเนาะพี่น้องอันนี้
ครับ
F2
ครับ
นะครับผมแบรนด์ PRL นะครับเบอร์10พี่น้องเม็ดสีนะ
ครับ อันนี้เป็นง้อลูกคอกนะครับผม
อันนี้ครับ เบิ้งครับพี่น้อง
สีดีๆเลยครับ
นี่ครับสีเข้มเลยนะครับ เอานะครับบีดเองพัฒนาเองครับพี่น้องได้สีขนาดนี้ก็สุดยอดแล้วแม่เพิ่นเป็นลูกพ่อใดครับ
ครับ แม่เป็นที่เคหาเจ็ดเก่าครับผม
เป็นที่เค579
ครับตัวลูกเพื่อนเป็นเจ้าการเมืองครับ
นะครับ ลูกสาวเป็นเจ้าการเมืองครับพี่น้องที่เค579ก็ขึ้นซื้อในเรื่องของพันธุกรรมนะครับเจ้า
ครับ
TK 579 ไผหูจักกันดีครับพี่น้องนะครับพอพันธุ์ตัวนี้ส่งลูกดีแห้งบ้านเฮากับหลายท่านกับผสมนะครับเราก็มาใส่กับการเมืองซึ่งเป็นพอพันธุ์ที่
ครับ
หนาลึกนะครับเราก็เม็ดสีนี่ผมบอกเลยว่าแดงเพี้ยวแน่นอนเจ้าการเมืองนะครับเป็นของ พอพันธุ์ของลุงเช่าฟาร์มครับพี่น้องเจ้าการเมืองเบิ่งครับ โอ้ยพี่น้องเบิ้งหนอกนะ
สีนี่
เบิ้งหนา
เข้มครับ เม็ดบัก
เชื่องโดยพันธุกรรมนะครับพี่น้องนะครับ เบิ้งครับพันธุกรรมดีเขาจะเชื่องนะครับ ผมถ้าเลือดสูงใส่พ่อพันธุ์นะสิมีค่าความเชื่องสูงครับพี่น้อง ลูกเต้าออกมาก็สิมีนิสัยเชื่อง บ่ดิ้นนะครับ ผมแล้วก็คุ้นกับคนนี่ครับพี่น้อง เอานะครับ อายุกี่เดือนนะครับ
อายุ 6 เดือนครับผม
6 เดือน ส่วนสูงมากเกือบ 130 แล้วพี่น้อง เบิ่งช่วงไหล่นะครับ อันนี้บรามัน F2 นะครับบรามัน
ครับ
F2 แม่เป็น F1 น้องเจ๋งเปิดไว้หลายปานใดครับ สาวน้อยตัวนี้
ถ้ามักนำเปิดไว้ 45,000 ต่อรองได้ครับ
45,000 ต่อรองได้นะครับ
ครับ
F2
ประกันตำหนิ
ลูกสาวเจ้าการเมืองนะครับ
ครับ
ผม แม่เป็น TK 579 ครับ พี่น้อง พันธุกรรมดีๆนะครับ มีให้เด็ดๆ มีให้ชมในมาโนชฟาร์มครับพี่น้อง
เอาไป
ต่อรองได้อีกเด้อครับพี่น้อง ต่อรองได้อีก
นะครับ ต่อรองได้อีกครับ
เอาให้เบิ่งท้ายเบิ่งหางมันจักหน่อยครับพี่น้อง หลายๆมุม หลายท่านก็อยากเห็นหลายๆมุมนะครับ เอาสวยๆแบบนี้เปิดมาตัวแรก
ครับ
ทักหาเลยครับพี่น้อง เอาราคาอีกรอบนึงนะครับ
45,000 ต่อรองได้ครับ
45,000 ต่อรองได้ครับพี่น้อง
อันนี้เป็นงัวลูกคอกเองเลยนะครับ
เอานะครับ โอ้ หางก็สวยครับพี่น้อง เบิ่งการทรงลูกของเจ้าการเมืองบวก TK 579 ลงโตครับพี่น้อง เม็ดสีนี่สบายหายห่วงครับพี่น้อง
ครับ
เรื่องเม็ดสีนี่สบายหายห่วงได้เลย แล้วก็เรื่องความยาวของลำโตเบิ่งพี่น้อง เป็นงัวลำยาวด้วยครับพี่น้อง
ครับ
ลำโตยาวดี ถือว่าเหลี่ยมดีนะครับ เอาต่อไป ไผอยากเอารุ่นใกล้ผสมนะครับ
ครับ
รุ่นสิถึงอายุใกล้ผสม บ่ต้องเลี้ยง ตัวเมื่อกี้อาจจะต้องเลี้ยงอีกประมาณปีนะครับ เอาตัวนี้เลี้ยงอีกบ่เกิน 2-3 เดือนได้ผสมครับพี่น้อง
แม่นครับ
นะครับ เริ่มเป็นสัตว์แล้วเนาะ
แม่นครับ อันนี้อายุ 15 เดือนครับ
15 16 เดือนเนาะ
แม่นครับ
เล่านี่ ลูกสาวพ่อใดครับตัวนี้
เป็นลูกสาว KF68 ครับผม
ลูกสาวเจ้ากาเลต KF68
ครับ
F1
ครับ
สูงประมาณร้อยเท่าไหร่ครับ
145 บวกครับ
145 บวกนะครับผม เป็นงัวแม่สาวด้วยครับพี่น้อง เป็นงัวสาว ไผอยากได้เอาไปผสมไปทับเอา F1 พร้อมใบเพดิกรี
ครับ
ส่งจดให้เรียบร้อย ตำหนิบ่มีครับตัวนี้
ครับ ประกันตำหนิ
145
บวกแน่นอนครับ
มีแน่นอน เปิดไว้เท่าไหร่ครับผม
เปิดไว้ 49,000 ต่อรองได้ครับ
49,000 ต่อรองได้ครับพี่น้อง งบประมาณถึง เอาคู่กับสาวน้อยไปเลยก็ได้ครับพี่น้อง
แม่นครับ
เอาคู่กันเลยก็ได้
ยกคู่ก็ได้ครับ
เอาไผสนใจอยากจะได้นำน้องติ๋งไปเลี้ยง สวยๆ งามๆ ราคาสบายกระเป๋าแบบนี้พี่น้อง
ครับ
มีให้ชมที่มาโนชฟาร์มนะครับ เบิ้งท้ายดีเด้อครับพี่น้องนะครับ เบิ้งท้าย หางก็สวยนะครับ ผมพยายามจะถ่ายให้เบิ้งละเอียดเลย
ครับ งัวบ้านน่ะถืกอาหารครับผม
เอานะครับ อันนี้เพิ่นเลี้ยงแบบบ้านๆ เฮาเลยพี่น้อง
แม่น
นะครับ คันผู้อาหารถึง หญ้าดี น้ำถึงนะครับ อาหารบำรุงดี ไงแน่นอนครับพี่น้อง เจ้า KF68 ครับพี่น้อง พ่อเพิ่นเอาไปทับเอาครับพี่น้อง ราคาอีกรอบหนึงนะครับ
49,000 ต่อรองได้ครับ
49,000 ต่อรองได้ครับพี่น้อง เอาผ่านไปสองสาว
ครับ
สาวน้อยฟังพุ่น แล้วก็สาวใกล้ผสมตัวนี้
ครับ
นะครับ เอาหรือไผอยากได้เอาแบบท้องเลยครับพี่น้องวันนี้มีสามท้อง
เอาท้องเลยครับ
ไล่เลเวลกันไปครับพี่น้อง ไล่ระดับกันไปนะครับ ตัวนี้ เป็นวัวท้องนะครับผมท้องที่เท่าไหร่ครับ
ครับ เป็นสาวท้องแรกเลยครับ
เป็นสาวท้องแรกเขาเป็นลูกของพ่อ
ครับผม เป็นลูกสติงเล่ครับท้องกับ KF68 ครับผม
ลูกสติงเล่
ครับ
201 ของกามปูฟาร์ม
ครับ
ท้องกับ
KF68
กาเลต KF68
5จะเข้า6 เดือนครับผม
อ้าวนะครับผมหากว่าจะเข้า6 เดือนเนาะอายุขั้นตรวจอัลตราซาวด์เรียบร้อยประกันท้องนะครับผม
แม่นครับ ครับ ประกันท้องประกันตำหนิครับผม
ประกันท้องประกันตามนี้นะครับเอานี่ครับพี่น้อง เอาสวยๆเลยลำยาว
งาม หนาครับ
หนาลึก150ฮอดวะครับ
ไอ้148ครับ
148นะครับนั่นคือส่วนสูงของเขาครับพี่น้อง148ด้วยครับพี่น้องแม่นี่เป็นสาวท้องแรก
ครับ ครับผม
นะครับลูกสติงเล่201ใหญ่หนาลึกครับพี่น้องเบิ้งนะครับใหญ่หนาลึก หูสั่นออกเป็นบรามันนะครับขันตีสายตาเบิ้ง F ก็ขึ้น F2 นี่แหละพี่น้องขึ้น
ครับแม่นครับ
F2 แน่นอนขัน
แต่ว่าเขากับ
จดมาที่แรก
ไปเริ่มต้นใหม่ก็ได้ครับ มีใบมีหลอดให้
เอา ใครอยากได้ก็ไปเริ่มจดนับ F1 เอาครับพี่น้องแต่ว่าเบิ้งลักษณะโครงสร้างเบิ้งการปรับพันธุกรรมของเพิ่นมาแล้วนะครับเบิ้งภาพโดยรวมนี่ถือว่าสวยครับตัวนี้ที่สำคัญทองพร้อม
ครับ ครับ
เอาราคานะครับทองแบบนี้เปิดไว้ที่
เปิดไป69,000ต่อรองได้ครับ
69ต่อรองได้ทอง5 เดือนกว่าจะเข้า6
ครับ
เดือนอีก3-4 เดือนก็คลอดแล้วครับพี่น้อง
ครับผม
นะครับ เอาลูกสาวสติงเล่201ทองกับกาเลต
ครับ
KF68
ครับ
5 เดือนกว่าๆนะครับเอา60,000กับอีก
9,000 บาทต่อรองได้ครับ
9,000 บาทต่อรองได้ครับพี่น้องนะครับผมเอานะครับตำนี้ผมมีจังมองเนาะ
ครับ ประกันตำหนิประกันท้องครับ
ประกันตำนี้ นี่ครับการขนส่งเลยครับน้องเจ๋งว่านี่
VIP ทุกตัวครับผม
VIP ทุกตัวหลายท่านกังวลว่าอยากได้งัวทองไปเลี้ยงกังวลว่าการขนส่งจะกระทบกับลูกในท้อง
ครับ ครับ
นะครับย่านดินย่านชนกันในรถ เฮาวิ่งแบบ VIP พี่น้องไม่ต้องห่วงครับพี่น้องส่งให้แบบ
แม่นครับ
VIP เลยนะครับพี่น้องสบายใจได้นะครับดูแลการรับประกันหลังการขายไผบ่แน่ใจตรวจส่งตรวจซ้ำได้
ครับ
นะครับตรวจรายละเอียดก็จังจ่ายเงินก็ได้ฮอดคอฮอดฟาร์มนะครับเอามีอีก2ทอง
ที่เด็ดครับ
พรีเมียมอีก2ตัวเดี๋ยวไปเบิ่งกันครับผม คู่สุดท้ายนี่นะครับผมเกินไว้แต่ต้นคลิปแล้ว พี่น้องผมเบิ่งนะครับผม
หนาครับ
นี่ครับสมว่าง่วงงามนี่แหละครับพี่น้องให้เบิ่งสักก่อน จังไปเบิ่งรายละเอียดแต่ละโตพี่น้องเบิ่งสมว่าง่วงงามบ่นะครับไผเห็น นะครับผู้เลี้ยงในยุคสมัยใหม่นะครับโครงสร้างใหญ่ตะกี้กวาฮินดูตอนนี้นี่โครงสร้างใหญ่ได้เนื้อมาเต็มๆแบบบรามันครับพี่น้องนะครับคู่นี้นี่150บวกทั้งคู่
แม่นครับ ตัวแรกนี่หนาๆนี่153วัดให้แล้วครับ
100 วัดได้เรียบร้อย
ครับ
153นะครับพี่น้องตัวที่แรก
ครับ
ตัวที่2เลยครับ
155ครับ
ตัวที่2นี่155 ครับพี่น้องนะครับผมเอาไผอยากได้ง่วงงามคู่เอาเบิ้งคู่นี่เด้อครับพี่น้องยกคู่ไปเลยก็ได้ฟังราคาสักก่อนจะตัดสินใจครับพี่น้องตัวนี้ตัวแรกก่อนนะครับตัวนี้ลูกสาวของพอ
แม่นครับ ครับ ครับ เป็นลูก KF68ใบหลอดครบครับผม
ลูกสาวกาเลต KF68กาเลต KF68นี่เป็นน้องไส้ของ KF31 นะครับพี่น้อง
ครับ
เกิดจากแม่เดียวกันแต่ว่าคนละพอ
ครับ
นะครับอันนี้ลูกสาวกาเลต KF68 สถานะตอนนี้ท้องกับ
ทองกับออฟฟอร์ดครับผม
ท้องกับออกฟอร์ดโลโจ้ 604ของโชคเนรมิตฟาร์มนะครับจักเดือนครับในท้อง
ครับ ครับ 5 เดือนกว่าเหรอครับ
5 เดือนกว่าเป็นสาวท้องแรก
ครับ แม่นครับ
สูง
53ครับ
153ครับพี่น้อง นี่ครับ
หนาเลิกครับ
พี่น้อง เบิ้งความเบิ้งตะหนอกเบิ้งช่วงไหล่ครับพี่น้องเบิ้งความลึกของเขา
อ่ะ
นี่ครับ ใหญ่หนาลึก
ครับ
ประกันท้อง
ครับประกันท้อประกันตำหนิครับผม
ประกันตำหนิราคานะครับแม่นี่บัดนี้
85,000ต่อรองได้ครับ
85ต่อรองได้
ครับผม
นะครับผมหลายท่านว่าโอ้มันถือคือมันแพงหรือว่าที่นะครับฟังราคามาแล้วนะครับผมกระเป๋าเริ่มสั้นแล้วพี่น้องอยากได้ไปเลี้ยงมักน้ำเพลินนะครับมันถือคือมันแพงอันคันถามผมย้อนหลังไปมันก็ถือแล้วครับพี่น้องนะครับช่วงนี้นะเป็นหน้าที่ท่องสำหรับผู้เลี้ยงงัวพื้นที่ว่างมีพื้นที่มาเอาไปเลี้ยงครับพี่น้องงามๆจากคอกน้องเจ๋ง
ครับ ครับ
80,000 กับอีก
5,000 บาทต่อรองได้ครับ
5,000 บาทต่อรองได้นะครับมักสนใจโทรหาน้องเจ๋งผมขึ้นเบอร์โทรให้
ครับ
นะครับผมช่องทางติดต่อทั้งเฟซทั้งไลน์มาชมตัวจริง
เน้นชมตัวจริงเท่านั้นครับ
เอานะครับผมว่างๆมาเบิ่งตัวจริงเนาะ
แม่นครับย่านยกคูเลยเหรอครับ
นี่ครับผมขับรถมาเบิ่งก่อนนะครับคันมักแล้วอยากตัดสินใจอยากเอาเลยนี่มาเบิ่งสะก้อนแห่งดีนะครับเอาตัวนี้นะครับผ่านไป
แม่นครับ ครับ ครับ
68ทองกับ
เอาออฟฟอร์ดครับ
ออกฟอร์ดโลโจ604งัวนอกน้ำเข่าเจ้าออกฟอร์ดเค68กับงัวนอกน้ำเข่าออกฟอร์ดงัวนอกน้ำเข่าครับพี่น้อง
ครับ เอา
ออกฟอร์ดสายสโมกกิ่งกัน 109/7นะครับผมนะครับต่อไปนะครับตัวที่
ครับ ครับ
2ตัวนี้เป็นลูกของ
KF31 ครับผม
KF31 นะครับเป็นพีไส้ของ
ครับ
KF68 นะพี่น้อง
ครับ
เอานะครับสูง
55ครับ
155พี่น้อง เอาตัวนั้นก็ว่าใหญ่ลึกนะครับตัวนี้ใหญ่เง่านะครับผม
<laughs> ใหญ่ยาวครับตัวนั้น
เอามักใหญ่ลึกหรือมักใหญ่เง่าให้เบิ้งเทียบคู่กัน
ครับ
เอา31นี่ท้องก็พอได้ครับ
ทองกับวิโก้2 ล้านครับ
ท้องกับวีโก้2ล้าน
ครับ
นะครับผม
ได้3 เดือนกว่า
ของโชคเนรมิตฟาร์มครับพี่น้องเจ้าวีโก้2ล้าน
ครับ
นะครับเอาตัวแรกท้องกับออกฟอร์ดกับของเสียตูเพิ่นนะครับผมตัวนี้กับท้องวีโก้ของเสียตูเพิ่นครับพี่น้องแต่ว่าพอเนี่ยเป็น68กับ31ครับคู่นี้นะครับใครสนใจ
ครับ ครับ
นะครับผม เบิ้งตัวจริงสักก้อนก็ได้นะครับงามๆแบบนี้บ่แม่นสิหาพอง่ายๆเด้อครับพี่น้องโดนๆพ่อเทีย
ครับ
นะครับหุ่นแบบนี้เฟรมแบบนี้เชื่องเบิ้งพี่น้อง ยืนรับตามุยมุยฟังราคานะครับตัวนี้บาทนี้
เอาซ้ำกันเลยครับ85,000ต่อรองได้ครับ
85,000ซ้ำกันเนาะคู่นี้นะครับผมในราคาที่เท่ากันคือ
แม่นครับ
85,000 บาท
ครับ
เอาตัวแรกลูก
ไอ KF68
68ท้องออกฟอร์ด
ครับ
5 เดือนกว่าเนาะ
ครับ
ตัวนี้ลูก31ท้องกับวีโก้ 2 ล้านกี่เดือนนะครับ
วีโก้ 2 ล้าน 3 เดือนแล้วครับ
3 เดือน
ครับ
นะครับเป็นสาวท้องแรกทั้งคู่ยังไม่ได้จด
แม่นครับ
F
แม่นครับมีใบมีหลอดให้ทั้งคู่ครับ
นี่ครับ เอาไผ่เบิงเห็นงามแล้ววิเคราะห์วิจารณ์มาฟังกันหน่อยนะพี่น้องคู่นี้
ครับ
นะครับเอาผู้เสี้ยนง่วงงามผู้เห็นน้ำกันแล้วนะครับมักเฟรมแบบใดมักแม่ใดนะครับเว้าสู้ผมฟังจังหน่อยนะพี่น้องเห็นแล้วผมนี่ นะครับผมก็ว่าเห็นโตจริงก็ว่าคักอยู่หรอครับพี่น้องคู่นี้นะครับ โอ้ปวดแล้วพี่น้อง
งามครับ
นะครับของดีง่วงงาม
กว่าจะหามาได้เด้ครับ
นะครับ ใครที่ชอบใครที่สนใจคู่นี้ถ้ายกคู่ราคาพิเศษ
พิเศษแน่นอนครับ
ขนส่งฟรีนะครับแบบ VIP
เน้นชมตัวจริงครับ
เน้นชมตัวจริงนะครับใครสนใจทักทายน้องเจ๋งมาได้ที่มาโนชญ์ฟาร์ม
ครับ
นะครับบ้านสาบัวเนาะ
แม่นครับ
อำเภอกำมะลาไสยจังหวัดกาฬสินธุ์
จับ
โทรมาก่อนก็ได้เบอร์โทรเบอร์ใดก็ครับ
0955485871 ครับเบอร์ไลน์กับเบอร์นี้นะครับผม
ครับผม
add ไลน์มาเว้ากันก่อนก็ได้ส่งรายละเอียดให้เบิ่งก่อนก็ได้หรือสิวิดีโอคอลเบิ่งก็ยินดีครับ
ครับผมเอามักสนใจของดีแบบนี้พามาเบิ่งแล้วอย่าลืมเป็นกำลังใจให้บาวาที่ในเด้อครับพี่น้องกดไลค์กดแชร์กำลังใจของผมเล็กๆน้อยๆก็แค่พี่น้องกดไลค์กดแชร์เพราะได้เป็นกำลังใจเฮาดันโดนมาไกลพาพี่น้องเฮามาเบิ่งงัวงามอีสานเฮาก็มีของดีนะครับวงการงัวเฮาก็ผู้รักในเลี้ยงพันธุกรรมเป็นแม่บอกแม่พันธุ์ใหญ่ๆแบบนี้ก็มีผู้เอาไปเลี้ยงเนื้อนะครับก็มีครับพี่น้องงัวผู้นะครับงัวหมันเอาไปเลี้ยงไปขุนส่งนอกนะครับผมเขมรเวียดนามนะครับผมพม่าเล่เขาก็เขามาซื้อเฮาช่วงนี้ในตลาดก็กำลังคึกคักแม่บอกที่ดีก็ต้องให้ลูกดีนะครับส่งลูกส่งพันธุกรรมดีๆให้ลูกให้เต้าตัวนี้ใหญ่ผู้เขามาเห็นเขาก็อยากซื้อเขาอยากเอาไปเลี้ยงไปขุนครับพี่น้องแม่บอกเป็นเรื่องสำคัญเขาต้องแยกแยะราคานี่ก็คือราคาแม่บอกเด้อพี่น้องราคาไล่สั่งกิโลก็เป็นอีกแบบหนึ่งนะครับเอาแล้วแต่ผู้มักนะครับพี่น้องชอบเลี้ยงพันธุกรรมหรือชอบเลี้ยงวัวเนื้อวัวขุนกับพัฒนาเบิ่งเอาอเมริกันบามันลูกผสมบ้านเฮากับบ่แม่นขี้ไล่บ่แพ้ไผสำหรับ EP นี้ก็ขอบคุณ FC ทุกท่านครับพี่น้องบ่ว่าจะมักสาวน้อยสาวไก่ผสมหรืองัวทองวันนี้มี3ตัวที่มาโนดฟาร์มขอบคุณน้องเจ๋งขอบคุณ FC ทุกท่านจากลาไปเท่านี้แหละครับผมสวัสดีครับ